มาพี่น้องสบายดีเด้อ มากินอบไก่อบไก่ ไก่น้ำแม่หมอนเด้อ สีมือก็น่าเห็ดอบไก่เนี่ยมา เจลแม็กกี้ มาแซ่บๆน้ำกันจ้า สบายพี่น้องมามามากินข้าวน้ำแม่หมอนมาเด้อมาเด้อ ลูกหลานเมื่อทุกผู้ทุกคนถูกแรงเสียแรงใจถูกกำลังใจ มา
สบายดีเด้อจ้า
พวกนี้กระบูทางเขาเขาทางนี้ก็ไม่ได้ทางนั้นก็เปื้อน โผนทำบกถุงขึ้นไปโผน
คุณกับเพื่อนคือกัน
ขึ้นเส้นนั่นเส้นนี้มันไปบ่ได้หมดแล้ว
เราก็จะเห็นนั่นเลย
ลมหมดแล้ว มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เพื่อนบ่เห็นหยังดอก กิน งามกินแล้วก็กิน
กินละอิ่มแล้ว
ไม่ยอมด่าก็กินเจ้ามันกินนี่อ้างอิ่ม
กินแกงเห็ดมา
คือว่าเลย
แกงหน่อไม้
กินหันกินหนีน่ะ เห็ดของกินอยู่เบิดมื้อในเฮือน <laughs> ตอนนั้นปิ้งเป็ด น้องมน น้องอ้นก็กินลาบ กินอะไรนะเลือดแป้งเป็ด พอภาพ ภาพครับ ไปกระโดดประมาค่ะ
อืม
ปุ๊บมันสองตัวหรือตัวเดียวไก่ ตัวน้อยนะปิ้งแพ้ค่ะเกิดแล้ว
แม่ถ้าครัวเบิดนะจ๊ะ
ฝนก็ตกแห้งๆสิ ถ้าตกแล้วก็ห้อนเลยนะ เอาแม่งยังใส่แม่เบิ่งด้วยนะ ทั้งขางเบิ่งแล้วเหือสีแห้ง
ไม่มาใส่
จักยังใส่นี่ ไม่เสือนี่แหละ
อันนี้
นี่นี่ เบิ่ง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 มันตอดแม่ได้นี่ ข้างหลังนี่
ถอดออก
มันก็โตนี่นะจะเบิ่งให้ค่อยคักๆในทั้งนี้นะ
บ่มีแถวนี้มันบ่ได้ไต
โอ้ยขิงบ่ได้เบิ่งหยังเลยมันไต่แต่สอๆมือข้างในทั้งหยังแก้วเสือนี่
มันยังแม่
มันครบข่อยเจ็บได้มันต้องมีแมงหยังสิทบครบข่อยนี่
แม่ยังครบเลย เออผู้ใดว่าเข้าใจว่าเอาแป้งวางไว้
เออ ล้างเท่านั้นจังบ่พลาด ขี้ตม มากินข้าว
อืมถ้าเกิด
ก็บ่อบจะหึงบ่เปื่อยฮะ
หืม
ยังบ่เปื่อย อบจนน้ำแห้งน้ำบก
มันบ่เปื่อยอยู่ แห้งน้ำบกโอ้ ได้อันนี้มันน้ำบ่ได้บกบ่ได้หยัง
ปลาแซลมอนปิ้งอันนั้นปิดแล้วนะข้างขึ้นอบต่อรถ งามหน้าเขาจะบ่ผูกงัวเนาะมันปล่อย
อืม
ตาแม่นอนบ่
อืมนอนแล้ว
เรื่อยให้นางเผา เรื่อยนางเผาน้องบ่
เลยก็รับ
เรื่อยก็นอนหรือบ่
อืม
อืม
คือยังเอา
มาน็อตกินข้าวฮะไม่ยังนะ
เฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ด
โดย
เอามา หนึ่งเฮ็ดวะ
แม่น
ตรงนายท้องกินข้าว
สบายดีพี่น้องสบายดีหลังกล้องเด้อ
อืม มามามากินหน่อยมากินน้ำแม่นะแม่แม่
เอาเลย
หนึ่งเฮ็ดเนาะ หนึ่งเฮ็ดมันก็ แจ่วปลาแดกแล้วถึงมันแจ่วมะนาวปลาแดก มันถือต้องไหม
อืมเจ็บไปแดกเนาะ
อืม เดี๋ยวปลาแดกแล้วกินหนึ่งเฮ็ดมันแซ่บ จำแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกบีบมะนาวใส่ ไม่ว่าน้ำก้อน
น้ำเย็นหั่นแล้ว
น้ำก้อนมาไหม
อืม
เห็ดผึ่ง ไปใช้โจทย์
ออกมาซื้อของ ซื้อได้บ่เนี่ย
ดูยัง น้ำก้อน
อ่า ซื้อน้ำก้อนนะ
ซื้อน้ำก้อนมาหน่อยเด้อ ไม่น้ำก้อนกิน ใช้ไปเอาน้ำเย็นมาให้แม่กินได้ปะ
ถูเกิดอีกก็เปื้อนอีกแล้ว
ของเขา โอ้ยเขาจะเห็ดแจ่วปลาแดกจ้ำกินคักๆคนหนึ่งเห็ดนะ แซ่บ ตำบักหอมเห็ดแจ่วปลาแดกแซ่บ
อืมโอเคค่ะ
มันกระโดดไปแล้ว โดดไปแล้ว ฮะ ไปมันน่ะ เอา
อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย <laughs>